สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สบายดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะทางช่อง Nokpednam เองนะ สิได้พาทุกๆคนนะ มาเบิงถนนหนทางของประเทศไทยอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ประเทศไทยนี่ถนนหนทางนี่ มีแต่สวยๆงามๆเด้อค่ะ ที่เฮาแล่นอยู่นี่นะเป็นทางด่วนกาญจนาภิเษกเนาะค่ะเนาะซึ่งเฮาเองนะมาจากไอ้ จังหวัดสระบุรีเนาะค่ะเนาะเฮามาเส้น ไอ้ถนนพหลโยธินเนาะค่ะเสร็จแล้วนี่เฮาก็ มาขึ้นทางด่วนอยู่นี่นะตรงวงแหวนตะวันตกอะเนาะ ไอ้มาเส้นบางบัวทองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาขึ้นวังหันละ มองวงแหวนตะวันตกแล้วเฮาก็มาเส้นบางบัวทองเนาะ พอแต่เฮาขึ้นมาได้แล้ว นี่เนาะทางด่วนกรุงเทพและปริมณฑลนี่ ตื่นเต้นตื่นเต้นเด้อค่ะ มันโล่งมากๆเลยนะ แล่นคล่องตัวมากเลยอะและอีกอย่างหนึ่งรถมันบ่ติดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทางด่วนนี่รถมันบ่ติดเนาะ หรือว่าเป็นเวลาที่ คนอื่นเขายังบ่ทันได้ใช้งานก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้น่ะ มามื้อนี้นะแบบว่าทางด่วนกรุงเทพน่ะโล่งแฮงเนาะค่ะเนาะนี่นะ สวยงามอีหลีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับถนนหนทางเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ การเดินทางนี่ก็สะดวกสบายเนาะค่ะ ถ้ารถบ่ติดนะถ้ารถบ่ติดแต่ถ้าแม่นรถติดนี่ก็ ลำบากอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นะเป็นช่วงที่แบบว่า ช่วง7 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะคนอื่นยังบ่ทันได้ใช้ถนนเนาะค่ะเนาะเฮาใช้ก่อนเนาะ มันก็เลย เหมือนรถบ่ติดเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮาพามาเบิงทางด่วนเส้นนี้เนาะค่ะ เป็นอีกเส้นหนึ่งของเมืองไทยเนาะค่ะที่ เฮามีโอกาส ได้มาใช้ถนน ที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนาะเฮาก็เลย ได้ถ่ายคลิปมาฝากเนาะค่ะเนาะก็ตื่นเต้นคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> การที่ เฮาได้เข้ามา ในเมืองหลวงเนาะ ก็ตื่นเต้นอยู่เนาะค่ะเนาะ ตื่นเต้นที่บ้านเมืองก็สวยงามเนาะค่ะสำหรับประเทศไทยเนาะมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆเนาะค่ะเนาะอีกอย่างหนึ่งนะถนนหนทางเพิ่นนะ แล่นดีมากๆเลยนี่นะสวยงามมากๆเลย บ่ติดขัดวังใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับทางด่วนเส้นนี้นะ ถือว่าสวยงามมากๆอีกเส้นหนึ่งละ เดี๋ยวเฮาสิแล่นลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาสิแล่นให้ สิ้นสุด ทางด่วนเส้นนี้ล่ะ เฮาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับถนนหนทางของประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ สวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะค่ะเนาะ สมกับเป็นทางด่วนอีหลีเนาะค่ะ เพราะว่า รถมันโล่งเนาะมันบ่ติดน่ะ สมกับเป็นทางด่วนน่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะไปเรื่อยๆ เบิ่งถนนหนทาง ของประเทศไทยไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เฮามาน่ะมันรถน้อยเนาะค่ะเนาะมันก็เลยให้แบบว่า เฮ็ดให้แบบ คล่องตัวในการใช้รถใช้ถนนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารถน่ะบ่ได้มีหลายเนาะ ตั้งหลายเลนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นอยู่นะ นานๆได้เข้ากรุงเทพเนาะค่ะ เฮาสิไปลง ถนนพระราม4เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางด่วนเส้นนี้เนาะ มื้อนี้นะเฮาเริ่มต้นจาก วงแหวนตะวันตก ขึ้นเส้นบางบัวทองมาเนาะแล้วทีนี้เฮาก็ สิไปลงถนนพระราม4เนาะค่ะเนาะแถวสามย่านพระราม4นั่นล่ะ ที่เฮาสิไปลงอยู่หันเนาะ เฮามาเบิ่งความสวยความงาม ของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมุมสูงนี่ งามอีหลีเด้อมีแต่ตึกสวยๆใหญ่ๆเบิ่งตึกเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ นานๆได้เข้ามากรุงเทพเนาะค่ะก็คือหลายปีดีดักนั่นล่ะได้เข้ามากรุงเทพนี่ก็ ตื่นเต้นอยู่นะ ก็สิมีแต่ตึกสูงๆใหญ่ๆเลยล่ะ ฝั่งขวามือนี่สิเป็น ที่เห็นเป็นตึกเป็นตึกอยู่นั่นเนาะ สิเป็นแฟลตปลาทองเนาะค่ะเนาะ สำหรับฝั่งขวามือเนาะฝั่งซ้ายมือที่ตรงข้ามกันกับแฟลตปลาทองนี่ก็สิเป็น สนามบอลนั่นเนาะสนามบอล อีหยังนะจำบ่ได้คือกัน สนามบอลเมืองทองน่ะ นี่ล่ะเบิ่งแหน่ เบิ่งมีตั้งแต่ตึกสูงๆใหญ่ๆอีหลีเนาะนี่นะ โอ้ยเนาะ จะแม่นที่เจ้าสร้างได้คักสร้างได้แน่เนาะ มีแต่ตึกใหญ่ๆ เข้าไปข้างในก็แฮ่งสิตึกใหญ่หลายเนาะค่ะ เพียงตั้งแต่ว่าเฮาน่ะอยู่บนทางด่วนเนาะ มันอาจสิเห็นบ่คักพอปานใดเนาะ แล่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล่นเบิ่งถนนหนทางเส้นนี้ล่ะ มาแล่นเบิ่งไอ้ทางด่วนเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปตามป้ายนั่นแหละเนาะ เฮาสิไปทางใดเฮาก็ไปตามป้ายโลดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะ เฮาสิไปลงไอ้ถนนพระราม 4เนาะค่ะเนาะ แถวสามย่านพระราม 4เนาะค่ะ ไปต่อเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบ้านเมืองไปนำ เบิ่งถนนไปนำเนาะค่ะ เบิ่งความสวยงามของแต่ละตึกเนาะค่ะเนาะ แต่ละตึกกะสิมีรูปแบบและกะเอกลักษณ์ต่างๆเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าไอเดียของไผของมันเนาะค่ะเนาะ สิออกแบบตึกแบบใดเนาะค่ะเนาะ รูปแหลม รูปจั่ว รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมคางหมูอิหยังกะแล้วแต่แต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นสิออกแบบเนาะค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามีแต่ตึกสูงๆใหญ่ๆงามๆอีหลี สำหรับเมืองกรุงเทพมหานครน่ะ มื้อนี้ก็ <laughs> พามาแล่นรถอยู่ในถนนในกรุงเทพเนาะค่ะนี่นะ พามาเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยเนาะค่ะ พามาเบิ่งถนนหนทางของเมืองหลวงประเทศไทยเนาะ กรุงเทพมหานครเนาะค่ะ เห็นเครื่องบินพร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องพุ้นนะ เครื่องบินเนาะค่ะนั่นนะ แล่นผ่านหัวเฮาเนาะ มาเบิ่งความสวยความงามของประเทศไทยเนาะค่ะ เฮามาอยู่มุมสูงแหน่จักหน่อยนี่ เฮาก็เห็นตึกสูงๆสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นแล่นอยู่ข้างล่างน่ะก็สิได้อีกคนละวิวเนาะค่ะเนาะ ถ้าแล่นอยู่เส้นข้างล่างน่ะ แต่ว่าถ้ามาแล่นอยู่เส้นข้างบนนี่ก็สิได้อีกวิวหนึ่งเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะไปเรื่อยๆเบิ่งถนนหนทางของถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทางด่วนกาญจนาภิเษกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางด่วนเส้นนี้นะ สิผ่านไอ้นั่นนำเด้ ไอ้ สถานีรถไฟ บางซื่ออ่ะ เดี๋ยวก็ได้เห็นเนาะค่ะเนาะสำหรับไอ้ นี่ สถานีไอ้ รถไฟบางซื่อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮานะแล่นอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะแล่นอยู่ บนถนนเนาะค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะก็สิมีรถไฟจอดเต็มอยู่เด้อค่ะเด้อ เฮาก็มาฮอดนี้แล้วเนาะนี่นะสถานีไอ้ รถไฟใหม่เนาะสถานีบางซื่อเนาะค่ะ นี่นะเฮามาเบิ่งมุมนี้เนาะสำหรับไอ้ สถานีรถไฟน่ะ ก็สวยงามไปอีกเนาะค่ะนี่นะ โดดเด่นแล้วก็สวยงามไปอีกเนาะสำหรับไอ้ มุมที่อยู่บนทางด่วนเนาะค่ะ ที่นี่เมืองไทย สวยงามไม่แพ้ชาติใดจริงๆเนาะ เฮาก็ไปต่อเลยเนาะค่ะเนาะไปเรื่อยๆเนาะ ไปจนกว่า สิได้ลงทางด่วนเส้นนี้ล่ะก็คือไอ้ ถนนพระราม4เนาะค่ะ แถวสามย่านพระราม4เนาะ ฝั่งซ้ายมือน่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาแนมลงไปข้างล่างนี่เฮาสิเห็นรถไฟจอดเต็มอยู่เลยเด้อค่ะเด้อเพียงแต่ว่าเฮาหั้ง ถ่ายคลิปให้บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาแนมด้วยตาเปล่าเห็นเนาะ สำหรับรถไฟเนาะจอดเต็มอยู่ นี่ล่ะมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งไอ้ ความสวยความงามของถนนเมืองไทยอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พามาเบิ่ง ถนนที่อยู่ในกรุงเทพเนาะค่ะเนาะที่ผ่านมานะเฮาพาแล่นรถแต่ในต่างจังหวัดเนาะค่ะ มื้อนี้นะเฮาเข้ามาแล่นในกรุงเทพเนาะค่ะ บนทางด่วนกาญจนาภิเษกเนาะค่ะนี่นะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะไปเรื่อยๆ เฮาก็ยังอยู่บนทางด่วนอยู่เนาะค่ะ จนกว่า จะ สิ้นสุดถนนพระราม4นั่นล่ะ เบิ่งเมืองไทยเด้อค่ะนี่นะเบิ่งตึกเพิ่นเด้อ มีแต่ตึกใหญ่ๆอีหลี มีแต่ตึกใหญ่ๆมีแต่ตึกสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ เข้าไปข้างในก็ตึกหลายหลาย แถวตึกใบหยกน่ะเนาะ แถวนั้นก็มีแต่ตึกงามๆคือกันเนาะค่ะ แต่สำหรับไอ้คลิปนี้เนี่ย เฮาสิได้ไปบ่ถึงหั้นเนาะค่ะเนาะ เฮาสิไปลงไอ้ถนนพระราม 4 เนาะค่ะเนาะ เบิ่งตึกราบ้านช่องเพิ่นเนาะ มีแต่ตึกสูงๆใหญ่ๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถนนหนทางที่มามื้อนี้ก็โล่งดีเนาะค่ะเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่คนอื่นยังบ่ทันได้ใช้ถนนเนาะค่ะเนาะ เฮากะถึงแล้วเนาะค่ะ สำหรับถนนพระราม 4 เนาะ เฮากะสิลากันโดยตรงนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เฮาพามาเบิ่งทางด่วนเมืองไทยเนาะค่ะ ถนนกาญจนาภิเษกอย่างที่บอกนี่ล่ะ ตอนนี้เฮากะมาถึงถนนพระราม 4 แล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ